รถเร่งเหมือนบินได้ พวกเขาทิ้งกระเป๋าไว้ข้างหลังแล้วขับออกไป เมื่อแม่ชีเห็นเช่นนั้นก็เข้ามาใกล้เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเปิดถุงดู อาชญากรคือเทวดาที่น่ารักทั้งสามนี้ แม่ชีแข่งขันกันเพื่อดูแล แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเนี่ยเพียงเป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้าย เวลาผ่านไปเร็วมาก จากนางฟ้ากลายเป็นนางมารทำทารุณทามานแม่ชีทุกวัน วันไหนๆเขาก็คิด ต้องทำอย่างไรถึงจะออกไปจากที่นี้ได้ ในวันหนึ่ง คู่สามีภรรยาคนรวย มารับเลี้ยงบุตรธรรม แม่นมซ่อนเด็กคนอื่นๆไว้หมดเลย และให้เด็กสามคนนี้เป็นลูกบุญธรรม พวกเขาสองคนต้องเลือกหนึ่งในสาม หลังจากได้พิจารณาแล้ว พวกเขาตัดสินใจจะรับโม ระหว่างทางกลับบ้าน ภรรยาบอกวันนี้เป็นวันเกิดโม ฉันจะให้พรหนึ่งข้อ โมก็บอกว่าความปรารถนาของโมง่ายมาก นั่นคือพ่อแม่ที่รับเลี้ยงทั้งแลรี่และเอคอลลี่ สามีภรรยามองหน้ากัน มาดูซิว่าทั้งสามคนสนิทกันอย่างไร ไม่สามารถแยกเธอสามคนออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นพวกเขารับเลี้ยงเด็กอีกคนหนึ่งเดบดี้ในชั่วพริบตา ยี่สิบห้า ปีผ่านไป โตกันหมดแล้ว พลังทำลายล้างก็เพิ่มขึ้น แม่ชีไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ แม่นมทำให้พวกเขาซ่อมระฆัง พวกเขาถือบันไดและร้องเพลงสโลแกน โมและแลรี่ทำงานด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม โมเป็นคนไม่ค่อยมีความเฉลียวฉลาด แลรี่นำเลื่อยไฟฟ้ามาช่วย แต่พอปีนบันไดด้วยเลื่อย ร้องไห้นิดหน่อย ดังนั้นเขาคิดขึ้นมาด้วยวิธีการที่เกี่ยวเลื่อยข้ามสายพาน แล้วก็ สามคนกำลังสนุกเชียว แล้วมีแม่ชีมาตรวจ ค้อนบินไปที่พื้น เกือบตีแม่ชี แม่ชีกับฟัน
売り出し。
แต่บันไดมันหัก ต่อมา ระฆังลอยลงมาฟาดไปที่แม่ชี อีกสามคนตื่นตระหนก รีบลงไปช่วยคน ผลลัพธ์ คูรี่ยืนอยู่บนจอกศักดิ์สิทธิ์ในยามเร่งด่วน ทั้งสองรีบดึงแม่ชีออกไปอย่างรวดเร็ว ใครจะตีทางดับเพลิง คูรี่ก็ลงจอดอย่างปลอดภัยแล้ว แล้วยกถังน้ำ ตั้งใจจะสาดน้ำให้แม่ชี ใครจะรู้ ทั้งสามวิ่งหนีไป คุณเคยเจอใครที่น่ากลัวขนาดนี้ไหม ใบเลื่อยศึกรออยู่เสมอ เลื่อยไฟฟ้ายังต้องไม่เข้า วันหนึ่ง คนขับสามคนชนบันไดบาทหลวง พระสงฆ์เข้าพบแม่ชี แลรี่เห็นว่าเขากล้าที่เล่นเกมชั่วร้าย เบื่อชีวิตจริงๆ ทั้งสามคนทุบตีบาทหลวงทันที พระสังฆราชผู้น่าสงสารจึงถูกเฆี่ยนตี เขาประกาศ เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ วัดไม่มีเงินเหลือในการดำเนินงาน ต้องปิดภายในหนึ่งเดือน เว้นแต่จะมีคนทำเงินได้ แปดแสนสามหมื่น ตอนนี้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดสามคนยืนขึ้น พวกเขาแนะนำอย่างแข่งขัน จะไปไกลไกลเพื่อไปหาเงิน ก่อนที่จะไป แม่นมและทุกคนเห็นหมดแล้ว หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี กลับมาเร็วๆนี้ แม่ชียังร้องเพลงอวยพรให้พวกเขาสามคนเต้นกันอย่างสนุกสนาน เพื่อประหยัดเงินในการเดินทาง พวกเขาตัดสินใจโบกรถ เตรียมเชือกให้พร้อม แล้วโยนลงรถบรรทุกให้แม่นๆ แต่ปลายสายอีกด้าน
它实际上非常好。
ดังนั้น สู่เมืองประหลาดทั้งสามคนไม่ขี้เกียจติดป้ายหน้าหน้าอกแล้วตะโกนดังๆเพียง แปดแสนสามหมื่น ดอลลาร์รับงานทุกประเภทตอนนี้ทั้งสามดึงดูดความสนใจของคู่รักพวกเขาวิ่งลงไปข้างล่างแม็กพูดเขามีอาการป่วยระยะสุดท้ายอยู่ได้อีกไม่นานไม่อยากอยู่อย่างเจ็บปวดดังนั้นฉันหวังว่าพวกคุณมาที่บ้านของฉันเพื่อฆ่าฉันแต่อย่าเปิดไฟทำงานเสร็จจะมีเงิน แปดแสนสามหมื่น ดอลลาร์เป็นคู่รักกันจริงๆพยายามจะฆ่าสามีของลีเดียเพื่อรับมรดกทั้งสามยอมรับทันทีอยากตายง่ายเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงหันเหความสนใจของแม็กแล้วก็
จอห์นมีเว็บดีๆมาแนะนำ Boss Bet เจ็ดแปดเก้า เว็บที่มีครบทุกอย่าง โปรโมชั่นพิเศษฝากเพียง เก้าสิบเก้า รับเครดิตไปเลย สามร้อย เล่นได้ทุกอย่างไม่จำกัด ฝากถอนอัตโนมัติรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์มาเลยที่ แอท บอสเบ็ท เจ็ดแปดเก้า จอห์นคอนเฟิร์ม
แม็กเป็นลมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสามคนตามมาพวกเขาปีนเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อทำหน้าที่ของพวกเขาแต่เวลาเยี่ยมชมหมดลงแล้วสามคนแอบอ้างเป็นพยาบาลแล้วถามเรื่องวอกอของแม็กแม็กเห็นว่ากลัวที่จะเข้าไปในผ้าพันแผลสามคนคิดแผนขึ้นมาใส่หลอดไดนาไมต์ลงไปหลังจากนั้นแม็กโบยบินสู่ท้องฟ้าตำรวจรีบเข้าไปที่ห้องพยาบาลและทั้งสามวิ่งหนีไปพวกเขาวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าในยามเร่งด่วนคนสามคนถือเชือกไฟกระโดดลงมาบังเอิญไปโดนใครมาบังเอิญคือน้ำมันเท็ดดี้ขีดกลางที่เคยเป็นลูกบุญธรรมมาก่อนเดบบี้นึกถึงภาพเก่าออกพิสูจน์ตัวตนของคุณหลายปีที่ไม่ได้เจอกันเดบบี้กำลังจะย้อนอดีตกับพวกเขาแต่งานด่วนตอนนี้คือหาเงินมีเวลาอย่างไรเลยถ่ายรูปที่ระลึกบอกลาแต่ว่าพวกเขามีวิธีการทำเงินที่ดีรับรองว่าวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสร้างรายได้คือการเลี้ยงปลาพวกเขาบอกว่าคุณสามารถปลูกอะไรก็ได้ที่คุณต้องการแต่ไม่เคยเห็นใครปลูกปลาขนาดปลาตายยังไม่เข้าใจโลกนี้มีคนฉลาดเพื่อรักษาอารามที่กำลังจะปิดนี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการทำเงินที่พวกเขาคิดแต่ว่าปลายังไม่เกิดมันถูกค้นพบโดยตำรวจทั้งสามคนเห็นดังนั้นก็วิ่งหนีไปพวกเขาวิ่งอย่างลุกลี้ลุกลนวิ่งเข้าห้องเพราะหาเงินไม่ได้ก็ทะเลาะกันแม้แต่การต่อสู้คูรี่และแลรี่จากไปอย่างโกรธเคืองในขณะนี้สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจู่ๆห้องก็สว่างขึ้นผู้ชั่วโมงปรบมืออย่างตื้นตันนี่คือสถานที่ออดิชั่นผู้กำกับมั่นใจผลงานของโมเชิญไปแสดงในภาพยนตร์ทันทีและแลรี่กับคูรี่แล้วขายหน้าสวนสัตว์เดบบี้ตัวเตี้ยมองดูรูปถ่ายของคุณคิดถึงเขาอีกแล้วรีบเรียกภรรยามาดูงั้นก็ภรรยาของเท็ดดี้คือลีเดียเห็นภาพก็แทบอาเจียนเป็นเลือดพรุ่งนี้
Clutching a large black
แม็กได้ยิงพวกเขาทันทีเพื่อแสวงหาการแก้แค้นตอนนี้คูรี่และแลนกลายเป็นผู้ให้อาหารในสวนสัตว์แล้วแม็กวิ่งไปที่รั้วลีเดียช่วยให้เขาปีนเข้าไปข้างในแต่ใครคาดจะปีนเข้าเขตสิงโตเจ้าโทก้าวร้าวมากมันพุ่งเข้าไปทำร้ายแม็กแต่เพราะเป็นโซ่จึงทำอะไรไม่ได้แม็กเห็นแล้วสะกิดใจตอนนี้คูรี่และแลรี่จะให้อาหารปลาโลมาบังเอิญขว้างถั่วใส่จมูกหลังจากนั้นทั้งสองได้ปฐมพยาบาลเจ้าโลมาทันทีถั่วงอกออกมาเหมือนลูกกระสุนมันโดนสิงโตตรงนั้นมันบ้าไปแล้วดึงโซ่ คูรีและแลรี่ไปที่บริษัทพ่อบุญธรรมของเท็ดดี้ดูรูปแล้วบังเอิญเจอสามีลิเดียต้องเป็นเท็ดดี้พอรู้ความจริงพวกเขารีบไปหาโมโมฟังจังหวัดจันทบุรีแล้วตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้เธอไปตามทางของเธอทั้งสามคนจึงประกอบขึ้นไปช่วยเท็ดดี้พวกเขาไปที่บ้านของเท็ดดี้ที่นั่นมีงานเลี้ยงอย่างแรกทั้งสามคนทานอาหารมื้อแรกงั้นก็เลิกปาร์ตี้ได้แล้วพวกเขาก็วิ่งไปที่ห้องของเท็ดดี้เขาถูกวางยาลีเดียและแม็กก็วิ่งเข้ามาหลังจากนั้นข่มขู่พวกเขาด้วยปืนในเวลาเดียวกันพ่อบุญธรรมของเท็ดดี้ปรากฏตัวเขาชักปืนออกมาด้วยต่อมาฉากละครก็เกิดขึ้นปรากฏว่าพ่อบุญธรรมของลีเดียและเท็ดดี้อยู่ในครอบครัวเดียวกันเมื่อคุณตายแม่บุญธรรมทิ้งทรัพย์สินทั้งหมดให้เท็ดดี้พ่อบุญธรรมปฏิเสธสมัยก่อนแต่งงานเพราะทรัพย์สินตอนนี้เขาจะพาเท็ดดี้เข้าไปในป่าเพื่อฆ่าตอนนี้คูรีทำให้คันลีเดียบอกให้คูรีเงียบไปจู่ๆคูรีก็ดึงสัตว์เลี้ยงออกมาในรถมันเลอะเทอะไปหมด
Bianca clutched.
มอจุดนี้พวกเขาต้องคิดหาวิธีทุบกระจกหนีแต่สิ่งที่เลวร้ายก็เกิดขึ้นผายลมอีกแล้วในยามเร่งด่วนโมกำลังคิดหาวิธีขอให้แลรี่เอาไม้ขีดกันน้ำออกแรงเสียดทานไม่น่าเชื่อจริงๆดังนั้นพวกเขาจึงได้รับการช่วยชีวิตตำรวจมาจับคนร้ายเพื่อชดใช้ความผิดมรดกตกทอดเป็นของเท็ดดี้พวกเขาหวังว่าจะสามารถยืมได้ แปดแสนสามหมื่น แต่เท็ดดี้ปฏิเสธก็ต้องกลับเข้าอารามแต่ที่นี่เปลี่ยนไปเหมือนมาที่รีสอร์ทมันกลับกลายเป็นว่าผู้อำนวยการที่ให้เงินเพื่อสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ยังได้เซ็นสัญญากับทั้งสามนำแสดงในภาพยนตร์เรื่องต่อไปทั้งสามคนเซ็นในสัญญาอย่างมีความสุขจากนั้นเสียงหัวเราะเต็มไปหมดพวกเขาใช้ชีวิตที่ทำให้คนอื่นอิจฉาทั้งที่ทั้งสามเป็นคนงี่เง่าแต่ใจดีมากหวังว่าผู้คนจะซื่อสัตย์ทุกคนมีตอนจบที่ดีฉันชื่อบักดินเรื่องต่อไปจะยิ่งดี